กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปัจจุกุสุคนสุบองสุบอนว่าพังไทยหรือว่าพังลาว เอฟ ซี ทุกๆท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณตาคุณยายมื้อนี้ก็พอๆกับช่องแม่ต้าพี่น้องมาแล้วฮอดบ้านหลังเขียวเป็นเทียมห้อยเฮาก็มาคือเก่าคือเดิมเฮาหั้นแหละป้าลุงเอ้ย หลังจากที่ว่าบ่ได้มาหลายมื้อหลายเว้นเนาะ ก็ ย้อนว่าทางเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้ค่อยอยู่หั้นแหละพาป้าแม่มื้อนี้ไปรักษาตัวมาบ้านนี้ก็พวก หน้าบ้านก็จนมีแต่สวนดอกไม้ป้าลุงเอ้ย เอากุ้งแม่กะแม่ตาสอนกุ้งได้แล้วก็มากล้วยสุกแน่แล้วก็มากอกแน่ใส่ ใส่ก้อยกุ้งมาฝากเพิ่น ฝากป้าแม่น้องเทนแต่ว่าจักเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่เนาะหรือ เพิ่นไปเวียกมาแล้วบ่จักสิเห็นไผป้าลุงมาลุ้นนำกันมาดูนำกันว่าสิเห็นไผ แม่ตาก็มาคือเก่าหั่นแหละป้าลุงเอ้ย มาหาเอื้อยหาอ้ายคือเก่าเนื่องจากว่าบ่เห็นป้าเฮบ่เห็นป้าเฮากะ อันมาหาเอื้อยหาอ้ายเฮา มาเจอแม่บ่ลุงแล้ว ไก่เพิ่นก็ยังหลายคือเก่าป้าลุงเอ้ย
พี่น้อง
แม่บ่ลุงมาก่อน
แม่นมาแต่เช้า
ห่วย ป๊าดนึกว่าไปอ่ะนึกว่าไปเสริมสวยผมซะดอก
สบายดีพี่น้อง
เนาะ
ก็ได้ว่าผู้ใดสนดอก
ป้าแม่น้องเทนยังบ่ได้มา
ยัง
เอออันนั้นหาหาหาโทรหาเพิ่นแล้วเพิ่นว่าอันเจดำเด้อยู่หั่นว่าซั่น
เอาสีคมเห็นได้สิมา
แม่น เฮาย่านกุ้งเฮาเน่าแล้วเฮาสอนได้เฮาว่าเฮ้ยเฮาย่านกุ้งไปฝากเจ้าเจ้าอยู่ซ้ายโอ้ยอยู่พี่ว่าซั่นบ้านนาบ่อพี่ว่าซั่นไปหาอันเจดำโลดไปหาเจดำเพิ่นว่า
เออ เออ
ว่ายวิและทางนี้สอนกุ้งได้
ก็เรียกว่าเมื่อว่าสิแวอยู่
แว่สอนนะ
แม่น
แว่สอนก็แว่แล้วแล้วสอนยามใดก็ได้เลยกุ้ง สามกินน่ะเนาะเจ นึ่งข้าวบ่ได้น่ะ เอา
เขา
ใช่ไหมคือว่าคนหลายๆคือกินหลายแท้ เช้าก็หนึ่งเพลก็หนึ่ง
กินพร้อมถือพร้อม
บ่สิไปไส
ถือกูไปนำทางกินนำทาง
น้องก็เจดำนี่เข้าแต่ครัว ขนาดแต่เพิ่นได้แม่บ่ลูกมาซอยช่วงนี้ ว่าแม่ตาก็ยากหลานบ่ค่อยได้มา หลานก็หลานนี่ก็หลักมาสิว่าได้จ้ะ
อืม
อันกุ้งนี่เฮ็ดนั่นก็เฮ็ด
แล้วว่าเอากับเพิ่นมื้อ
กุ้งก็มะกอก
<coughs> มื้อกินนะ
เอากุ้ง
ว้าตาเอ้ยเมื่อนี่กูว่าแม่
เลือกแล้ว
แม่น้องปาตีหอยมาโอ้ยเอาขอโทษตาขอโทษ แม่ปฏิมามากับค่ะกับกันเมื่อนี่
มากินนะ
กินอยู่เที่ยงชายเพิ่น
เออเห็นเฮาก็เห็นห้วยเพิ่นแสนห้าเฮา มังกอก เพิ่นแสนห้าเฮาบัดแบกไม้สองพ่อเมียเซจะเซจะอยู่ห้วยห้วย สิไปป้าให้ผัวมึงแห้งแล้วแล้วว่ะ สิไปถิ่มไม้เส้นอยู่ห้วยบ่ไหวว่ะมันก็แจบแล้วว่ะทางนี้ พี่น้องเอ้ยว่าสิเอามาผากป้าแม่น้องเทนแต่ว่าป้าแม่น้องเทนมันยังไปเวียกมาให้เจดำเฮ็ดกินถาว่าซั่น ให้ดำโลดว่าซั่นเจดำเจดำว่าซั่นเพิ่นว่า เฮาเลือกแล้วแหละกุ้ง ตอนมาเช้า มากอกก็เอามาใส่เลยสิป่นก็ป่นสิก้อยก็ก้อยว่าซั่นก็มาก้อยสุก เขากำลังดึงเขาอีก ช่วงนี้ก็บ้านเคี้ยวก็ยังเงียบๆหน่อยจักหน่อยบ่ลุงเอ้ยเพราะว่าไผกับยากเวียกบ่ค่อยได้มา
เงียบมาดี
แม่น
เงียบแล้วของมึง
แม่นเฮาก็บ่ได้กินชุ่มกินแซวคือแต่เก่าเนาะ
เดี๋ยวช่องไม่ลูกบ่
อืม
อืม
<coughs> กูมือ
บ่ได้กินซุ่มกินแซวคือแต่อันเฒ่าแม่ยังเนาะ ก็อยู่ไปหั่นแหละป้าลุงเอ้ย
ไปแล
อื้ม
ว
ตะกี้เพิ่นหามาแหว่เพิ่นนะอุ้ยว่ะกุ้งสิเน่าว่ะ
อืม
เอาแหว ออกมาเพิ่นอันอันเจออัน เฮาโปโลขึ้นมาก็บ่ได้เจออันปะสองปะ
อืม
มานั่งปอกลงหั่นนี่ข้านี่เลยว่าจ้ะเพื่อสิย่างฮอดอยู่ว่าจ้ะ จักสิไปเป็นลมอยู่ไสแล้วว่าซั่นเอื้อยใหญ่ว่ะ
เอาพายจิ้วขาวมากินเลยนี่
อืมมันเขาอืม
อืม
จิ้วขาวเต้นกับพายเลย ก็สิกินพ่อขาวอันหนึ่งเฮ็ด หัวกินน่ะแล้วเฮ้ยเมื่อยแล้วเสียเดียวนี่
อืม ย่างโอ้ยว่าเพื่อสิทั่วบ้านเลย
เนี่ย
ย่างกับคันแข็งแงงคือเฮาก็ได้เอื้อยใหญ่มันก็ได้ใส่มาลงช่องแสง
แล้วยังมานั่งเบิ่งแนมเบิ่งแง้นเสือแล้วปะตาสิเบิ่
ลงช่องแสง
และถาม
บ่มีแห้งแต่ว่า
ถามเอื้อยอาจารย์ ไว้เบยไว้ว่าซั่น ผู้เอื้อยว่าไว้
กุ้งเจดำถองเอาอะไรพอ
จะแม่นงามเนาะ
แม่นกุ้งพาย หากเฮือนน่ะว่าเขากินดูเขาก็บ่ค่อยมา
ต้มใหม่
เทนเอ้ยมาไว้เด้อเทน
กินบ่ได้ อ้าวไม่ไวเด้อว่าซั่น ยังบ่ฮู้จักว่าสิเฮ็ดจั่งใดกิน
มามาซ่าหน่อยเหลือตั้งแต่มากอกได้
<laughs> มาสาเหลือแต่มะกอกว่าซั่นประเทศ
มาให้ไว้ลูก
เราสิจงตะกาบะกอกกับในมันไว้ท่า
กาบมันบ่จงนะจงในมันต้องมันกินบ่ได้ลูก
บ่ <laughs>
มาไวๆลูกถือถือเขาไปให้ลูกสาว
อืม
หืม
ไปกระตามลูกสาวมันอยากกินข้าว
อืมมันคือเขา
ไปมันไปมันถือ
พี่น้องมากะเห็นแต่แต่มองนางมองเศร้าของเพิ่นนั่นแหละเฒ่าแม่กะ เพิ่นกะไปเกิดหมองดีถึงสุขแล้วแหละพี่น้องเอ้ยสวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นแหละ แต่ว่าไปแต่อะ ล่างเนาะ แต่ว่าลูกหลานก็ยังคิดฮอดคิดถึงเพิ่นคือเก่าหั้นแหละมาเห็นหมองนางหมองเศร้าก็ยัง ตำเลยพี่น้องเอ้ยยังคิดฮอด สวนผักมันก็ บ่มีเพิ่นก็ก็บ่คือเก่าอีกพี่น้องเอ้ย คันคันถ้าเพิ่นอยู่นี่โอ้ยสวนผักนะ คันถ้าเพิ่นอยู่นะ เป็นเท่าได้นานเด้อผัก อันนี้ผักบัวนานเดียว กะกะเย็นเย็นแบบ จะว่าจีวิวหั่นแหละปะลุงเอ้ย แต่ว่าเออเอื้อยอ้ายก็ยังคือเก่าหั่นแหละ ยังคือเก่า บ่เห็นป้ากะมาหาเอื้อยหาอ้ายหั่นแหละปะลุงเอ้ย หากันคือเก่า นี่ก็ก้อนไม้ ก้อนไม้เลี้ยงน้อง ปลูกปีที่แล้วนะปะลุง ส่งหันแม่ตามาอนามัยกับพ่อน้องเยี่ยม ก็ ชีเย็นๆเจ้าว่าเจ้าวิวอยู่เป็นแบบ เออแนวใดแนวหนึ่งหั่นแหละปะลุง กะ ต่างเก่าอยู่เนาะ ว่าบ่ต่างก็ต่างอยู่ ต่างเก่าหลายเติบอยู่แต่ว่ากะเออ ลูกหลานกะ มีเอื้อยมีอ้ายเนาะอยู่ อยู่นำกันคือเก่าหั่นแหละ เถียงเถียงน้อยเพิ่นนี่ก็ยังบ่ได้มากเลยก็ยังคือเก่า มาเลาะเบิ่ง หัวเบิ่งสวนของเพิ่น ต้นดอกไม้เพิ่นกะ กะ มาเห็นแล้วกะ กะสิค่อยๆอยู่หน่อยหนึงปะลุงค่อยค่อยแหน่อยู่หั่นแหละเนาะ แนวอัน ป้าน่ะเคยกินน้ำลูกน้ำหลานเนาะเคยกินข้าวหวมผ้าเคยกินปลาหวมถ้วย เคย บ่บ่ได้กินน้ำลูกน้ำหลานก็นั่งเบิ่งลูกเบิ่งหลานกิน มานี่ย้านแต่ลูกหลานบ่ได้กินนั่นกินนี่ ก็พอได้แต่เห็นแต่ สีไม้ลายมือของเพิ่นนั่นแหละป้าลุงเอ้ยที่ยังเหลือ ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ต้นหมากฮงกะ เหี่ยวขึ้นกับหมากยังดกอยู่ป้าลุง ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยมีผู้ใดมากินเนาะกินชุมกินแซวปานใดหั้นนะ แต่ปีแล้วเนี่ยโอ้ยถ้าแม่อยู่ พากันกินซุ่มกัน กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีก เพิ่นสิเป็นคนแบบ เออให้อยากให้ลูกหลานได้กินอิ่มกินเต็มแบบ บ่ได้หอดได้หิว นี่ก็สวน สวนบักหุ่งเพิ่น สวนข่า สวนบักมิ อืม บักมิก็บ่เป็นซ้ำเป็นเออหำมัน นี่ก็ต้นอะหยังวะแม่ตาก็บ่ฮู้ เออหมักนาว ต้นข่า ข่าน้อยได้นี่ป้าลุง บ่แม่นข่าใหญ่เด้อข่าน้อย ข่าน้อยมันสิหอมเด้ อืม มักนาวอืม มักนาวไปดู โอ้ ตัวนี้ก็เป็นผู้อยู่เลย สีใหม่ลายมือของเพิ่นปลูกไว้ ให้ลูกให้หลานกินหั่นล่ะ กระดกเติบได้ปะลูกมักนาวเพิ่นก็โอ้ มาแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็เออ ก็คอยอยู่ปะลุงคิดฮอดเพิ่นเนาะ เนื่องจากว่าเฮามาแต่แต่ตอนเพิ่นยัง เฮามานั่งก็เห็น มามาก็เห็นเพิ่นนั่ง คอยลูกคอยหลานมากินซุ่ม อืม เดี๋ยวนี้ก็ ยังเหลือแต่เอื้อยอ้าย ก็เบิ่งน้องนุ่งไปตลอดในเพิ่นก็เอื้อยอ้ายก็เด้ ได้ปะลุงมาหาเด็กก็สมาพาควรและแม่ตาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ได้ปะลุงคลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆช่องของแม่ตาได้เด้อพี่น้องเด้อหมักคุงสีใหม่ลายมือของเฒ่าแม่ก็ยังดกคือเก่าพี่น้องเอ้ย สบายดีสุขุสุขคนอยู่ดีมีแฮง